นี่จะเป็นการทำคลิปรีวิว product ที่ทดลองใช้นานที่สุดตั้งแต่ทำเพจมาเลยค่ะสำหรับเจลอาบน้ำนะคะ นั่นก็คือคนนี้เลยค่ะ เจลอาบน้ำของไออุ่นค่ะ ได้ลองใช้ตั้งแต่เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ และตอนนี้ที่ทำคลิปอะคือเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า เลิศแค่ไหนตามมาดูค่ะ
ตัวนี้จะเป็นสูตรออร์แกนิกนะคะ เนื้อเจลฟองน้อยมาก ล้างออกง่าย หลังใช้แล้วเนี่ยผิวไม่เอี๊ยดยังชุ่มชื้นอยู่ค่ะ ล่าสุดนะคะ เจ้าพินดาเนี่ยผื่นขึ้นทั้งตัวเลยเป็นไวรัส ผิวแห้งมากเขาคันแล้วก็แสบผิวด้วย หลังจากออกจากโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ใช้เจลอาบน้ำของไออุ่นเนี่ยร่วมกับโลชั่นบำรุงผิวค่ะ ผิวที่ลอกแห้งเนี่ยก็ดีขึ้นเลย ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ เราสามารถใช้ตัวนี้เป็น daily ได้เลย
ส่วนตัวไอนะคะใช้กับลูกแล้วก็ชอบเลยค่ะ ยิ่งอ่านข้างขวดเนี่ยเขาไม่ได้อัดส่วนผสมเยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใส่สารเกินความจำเป็นค่ะ เพราะบางทีการใส่สารเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวแพ้แล้วก็ระคายเคืองได้ง่ายขึ้นนะ
ตัวนี้เขาจะมี pH ห้าจุดห้า นะคะ พอดีกับผิว เป็นเกราะป้องกันผิว ผิวจะได้ไม่พัง มี Moisturizer Lock สารสกัดจากใบบัวบก Hyaluronic Acid แปด โมเลกุล ผสานกับ Niacinamide Ceramide วิตามิน E น้ำมันแอลมอนด์ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว argan oil ผิวแพ้ง่าย แพ้น้ำหอม ตรงนี้ช่วยได้โดยตรงเลยค่ะ สามารถที่จะอาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าได้ในขวดเดียวกัน
ใครสนใจน้องคนนี้นะคะ เอาไปให้ลูกๆอาบแล้วก็ล้างหน้าเนี่ยก็สามารถเข้าไปช็อปได้ทุกช่องทางเลยค่ะ